สบายดีทุกคนมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ
สวัสดีครับ ครับอาหารของเฮามื้อนี้ก็มีก้อยจักจั่นนะครับผม ก้อยจักจั่นผัวไทยเฮ็ดสู่เมียลาวกิน ครับบ่เคยกินก็อยากให้ชิมนะครับอยากให้ชิมอยากให้กินเบิ่งโอ้แมงกินุ่นตกเฟรมนะครับ คั่วแมงกินูน
อยาก
50 บาทนะครับ อ่ะบ่เป็นหยัง
ตกเฟรมหน่อยหนึง
อ่ะตกเฟรมตกเฟรมก็ช่างมันเถอะอ่ะเพิ่นเห็นละ ขอแมงกินูนซื้อมาจากตลาดเปงจานเนาะครับ
แม่น
ซื้อมาจากตลาดเปงจานอ่ะเอาไว้หั่นก็ได้อ่ะ
อันนี้ก็ 50 บาท
อ่ะ อย่างละ50 บาทนะนี่แมงกินูน ก้อยจักจั่นจักจั่นนี่ก็50 บาทนะครับนี่จักจั่น พ่อใหญ่สมฤทธิ์ก้อยสุกินกินกับผักสดนะครับผักสดจากสวนของเรา แล้วก็ตัวนี้เป็น ต้มข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกลาว
มากินข้าวนำกันทุกคน
กินข้าวเข้าคุยกันนะครับกินกินไปเว้ากันไปนะครับ ไม่ใช่การกินโชว์เด้อขอออกตัวไว้ก่อนเป็นการใช้ชีวิตกินข้าวนำกันกับผัวไทยเมียลาวนะครับผม
แม่น
พ่อใหญ่สำริดกับมินตา นะครับ ครั้งแรกที่เฮ็ดนะครับผม ก้อยจักจั่น เขาหัวลุยเองเลย เขาจะไม่กินกินของเขาเด้อกินนั้นก็คือกินจักจั่น
ลองเบิ่ง
จักจั่นจะไม่กิน กินเฉพาะตัว แต่ละอย่างมีกินเฉพาะตัวของเขา ผู้กินได้ก็กินได้ ผู้กินบ่ได้ก็กินบ่ได้นะครับ ถ้าผู้บ่มากินบ่มากินมันก็บ่เป็นหยัง
แม่นเว้า
กินไม่ได้
เว้าเรื่องการกินแมงไม้อีหยังต่างๆ อยู่สำหรับ <laughs> สำหรับมินตาบ่
บ่ค่อยมักบ่
บ่ค่อยบ่แม่นบ่ค่อยมัก
บ่ค่อยมักคือบ่มีโอกาสกิน
บ่มี
บ่ได้กิน
โอกาสกินบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดมาเฮ็ดกินแนวใดจังซี้นะ ก็
หาบ่เป็นบ่คือจั่งใด
ทั้งหาบ่เป็น ทั้งหาบ่เป็นเป็นพวกอันจีน่ายอีหยังหั้นน่ะ ก็ เห็นเขาไปขุดอยู่แต่ว่าเรา หากินบ่เป็นมันก็
ไปเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้คือเขา
ถ้ามัน เฮ็ดบ่ได้คือเขา
ก็คือ สิ่งที่เว้ามาเนี่ยก็มันก็ง่ายดอกการไปขุดกีรอจีน่าย มันก็เป็นพื้นบ้านทั่วๆไปหากิรอกินนายขุดหน่อไม้สอนฮวกสอนปลาสอนหยังจังซี้ มันก็ เป็นการใช้ชีวิตของบ้านๆเนาะครับบ่แม่นตั้งแต่เฉพาะสาวลาวเด้
มันบ้าน
บ้านพ่อใหญ่สำริดคือกันนะครับบ้านผมคือกัน
หากินบ่เป็น
หน่อไม้
เอาง่ายๆ เช่นหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ข้อยก็หาเป็น
หาเป็น หาเป็นอยู่ ต้องให้มันออกโผล่จากดินขึ้นมา <laughs> จั่งได้กิน
ไปซอกหาก็ได้ ถ้าซอกหาได้หน่อในดิน
ข้อยแล้วล่ะ บ่ได้กินดอกข้อย
เฮาก็ต้องสังเกตว่าเขาเจ้า อ๋อ เขาเจ้าคือหาได้ เขาเจ้าหาแบบใด
สังเกตอยู่ แต่ว่าเฮาก็ไปอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้
เฮาหาบ่ได้ เฮาก็ถามเพิ่น เจ้าเฮ็ดจั่งใดคือได้ตั๊ว
ถามอยู่เรื่องนี้นะ ถามอยู่แล้ว
แสดงว่า
แต่เพิ่นก็บอกอยู่ มันต้อง
พรสวรรค์บ่มี
มันต้องเป็นดิน ดินแตกๆ ว่าซั่นเด้ เพิ่นบอกว่านะ
โอ้ย บ่แตกบ่เติกแล้ว
ตั้งแต่ เขาบอกข้อยว่าดินมันจะอันแตกๆ แน่หน่อยนึง แล้วมันกำลังออกหน่อหั่น ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าจั่งซั้น
มันต้องหาพยายาม คือพยายามค้นคว้าทุกอย่างนะครับ บ่มีอีหยังที่จะแล่นมาหาเฮา มีแต่เฮาล่ะหามัน เฮาต้องมีวิธีการที่จะไปหามัน เฮาไปซอกหาสิ ให้มันมาสะกิดเฮาอย่างเดียวเลยบ่ได้เด้ ก็ยังไปหาเห็ด เห็นบ่ เฮาไปหาเห็ด เฮาบ่ฮู้เด้ เฮาบ่เห็นขาวเวินๆ อยู่เด้ แต่ว่าเฮาต้องไปเคลียร์ เคลียร์ เห็นบ่ เคลียร์ไปเคลียร์มามันก็เห็น จั่งซั้นล่ะ เฮาต้องความพยายาม ถ้าบ่พยายามมันก็อีหยังก็บ่สำเร็จนะครับ <coughs> หาหน่อไม้ข้อยเคยหามาตั้งแต่น้อย เพราะว่าบ้านข้อยบ้านนอกเด้มิน ข้อยบ่ได้เกิดในเมืองเด้ ข้อยเกิดเป็นลูกคนทุกข์
ข้อยก็บ้านนอกคือกัน
นั่นละ พอเพิ่นว่าความบ้านนอกของเจ้ากับ
<laughs>
บ้านนอกของข้อยก็รู้สึกว่าฟังแค่เอ่ยมาต้นคลิปมาเนี่ย ก็ว่ามันต่างกัน
<laughs> ข้อยก็บ่ได้เป็นคนรวยคือกัน
ก็รู้อยู่ ก็หมายถึงว่าในความหมายในประเด็นก็คือว่ามันต่างกัน
ข้อยไปเก็บเห็ด เห็ดอิหยังก่อน เห็ดเพาะน่ะ เห็ดเผาะบ่ เอิ้นเห็ดเผาะเนาะ
อ๋อ เห็ดหยังก็จ้างเอาทุกเห็ดล่ะไป เอาร่วมกันโลด
ข้อยก็ ขนาดเฮาไปก่อนเขาเด้ เฮาก็ยังซอกบ่เห็น เพิ่นนำหลัง เพิ่นก็ยังเห็น
เขาเอิ้นว่าความพยายามเฮา ความพยายามเรามันไม่มี มันไม่เพียงพอ พรสวรรค์ไม่มี บ่มีพรสวรรค์แล้วก็บ่มีพรแสวงพร้อมนะครับ ไม่มีพรสวรรค์แล้วก็ไม่ขยันที่จะพยายามทำให้ได้ มันก็จบนะครับ
มันบ่แม่นว่าบ่มีพยายามเลย
เฮาก็พยายาม มันต้องมีความสังเกตว่ะ
เฮาก็พยายามหาที่สุดแล้ว
สังเกตสังกาก็เอิ้นว่าเฮาบ่มีจุดสังเกต เราไม่มี จุดนั้นเราไม่มี
เอาง่าย ตาบ่มีแวว <laughs> บ่เห็น
คุณมองไม่เห็นบางหลายๆ อย่างที่คนอื่นเขามองเห็น เพิ่นมักเขาเอิ้นว่ามองข้ามนะครับ ถ้าหยังทั่วไปชอบมองข้าม มองข้ามก็คือไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว มันเหยียบอยู่นี่แหละ แต่ว่ากูบ่เห็น ขุดจีนายจีลอ ขุดจีโปมนะครับ ที่บ้านอยู่ลาวเพิ่นเอิ้นจีนายเนาะ
จีนาย
เพิ่นเอิ้นจีนาย คือบ้านผมเอิ้นจีโปม มันก็มีขวยมาย่อขึ้นมาแล้ว เขาก็ขุดขุดขุด แค่ขุดลงไปตามรูมันลงไป มันก็ขุดให้มันถึงเด้ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า เฮ็ดให้สุด ขุดให้ถึง ถ้าคุณขาดสิ่งนี้ เฮ็ดบ่สุด ขุดบ่ถึงเนี่ย คุณจะไม่มีผลสำเร็จหรอกในชีวิตของคุณ
แต่ว่าคนเผ่าเมียนบ่เห็นเขาไปหากินเลย แบบอย่างพวกแมงไม้อิหยัง
คันบ่นั่นก็เอิ้นว่า เจ้าก็ต้องใช้คำว่า บ้านข่อยเพิ่นบ่พากันไปหากิน ต้องใช้คำแบบนี้ บ่ค่อยไปหากิน บ่กินของจั่งซี้
แต่
บ่แม่นว่าไปเห็นเพิ่นได้ ถ้าเจ้าว่าเห็นเพิ่นได้ เพิ่นก็ต้องไปหาคือกัน บ่แม่นว่าบ่หากิน
หาคือกัน
ถ้าหมู่เพิ่นไป หมู่เพิ่นได้ ก็คือเพิ่นก็ไปหาคือกัน ไม่ได้ต่างกับตัวเรา ไปเลี้ยงควายนะครับ ไปเลี้ยงควายนี่ผมจะพายถุงปุ๋ยนะครับ ที่ไปเฮ็ดถุงกระเที่ยว ถุงยาม เอิ้นว่าถุงยามมันล่ะ ไปหาเก็บหินเก็บหยังที่เป็นลูกกระทุน ลูกหนังกระติกนะครับ ใส่ไว้ หนังกระติก ไม่ขาด ผ้าอีโต้เหน็บแอว เลี้ยงควายนะครับ ผมนี่ไปเลี้ยงควายตั้งแต่ฮู้จักความนะครับ ตั้งแต่ฮู้จักความ อายุ 4 ปี 5 ปี ผมเลี้ยงควายคุ้มแล้ว ควายเป็น 10 นะครับ เลี้ยงหมู่ควายเป็น 10 ไปนำหมู่เขาเจ้าแล้ว ไปนำหมู่ผู้ใหญ่เขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าพาไปหายิงนก ยิงหนู ยิงนั่นยิงนี่ สิ่งไหนที่ใช้เป็นอาหารได้ หานำเพิ่น นกหนูปูปีกเงี้ย งูเงี้ยวเขี้ยวขอ หาเบิดนะครับ มานี่ อาหารประเภทที่เพิ่นย่างบ่เป็นนะครับ เพิ่นหด
เพิ่น
ทำความสะอาดบ่
ฉีดน้ำ
ไล่ตั้งแต่เห็ด เป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ด เป็นหน่อไม้ หน่อมี บ่เป็นยามผักหวาน เก็บผักหวาน ยามผักติ้ว เก็บผักติ้ว สิ่งใดที่กินได้ เฮาไปกับผู้ใหญ่ เพิ่นพาเอา บ่แม่นเฮาไปเพิ่นก็ไปพาเอาดอก ในความรู้สึกของเฮา การเรียนรู้ แม่ป้อนข้าวมา เฮาฮู้จักความว่าแม่พากินข้าวกับหยังน้อ มีหยังที่กินได้ นั่นล่ะก็คือสิ่งที่เฮาเห็นแล้วเฮาต้องหามา ไปก็บ่ได้ไปเปล่าๆ นะครับ มีการเตรียมการไป ห่อน้ำห่อแก้ว แนวกินหาเอาทางหน้าจั่งซี้นะครับ ไปเลี้ยงควาย ได้หยังมาก็ อ้าว ได้ผัก โอ้ ได้ผักหวานแล้วเนี่ย ใบตองห่อ เอาหญ้ามาเคี่ยนๆ เอาเคี่ยไม้มาเคี่ยน เอายัดใส่ถุงย่าม ได้นั่นได้นี่ เอามา เฮามาจัดสรรปันส่วน มาแยกส่วนกัน เป็นได้สัตว์ได้หยังที่เฮา ยางกระติกหยังเฮายิงได้ เฮาก็นั่นมา ได้หน่อไม้หน่อมี เฮาก็ใส่ถุงย่ามเฮามา เจียฮอดยามมื้อแลง ได้มาสู่เฮ็ดกินนะครับ ในช่วงนั้นก็อาจสิเป็นพ่อแม่ เป็นเอื้อย เป็นอ้าย เพิ่นดำนา หรือเกี่ยวข้าวจั่งซี้นะ เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาไปเลี้ยงควาย เฮารับผิดชอบวัวควายที่มีนะครับ บ่ให้มันไปกินข้าวกินกล้ากินอิหยังเพิ่น เฮาบ่เลี้ยงปล่อยขึ้นเทิงดอน ตั้งแต่ยุคของผมมันบัดดี ตั้งว่ามันมีดอน มันมีดอนมีป่าเนาะครับ สำหรับปล่อยควายเลี้ยง ได้ต่อได้แตนจั่งซี้เอาเบิดนะครับ แนวหา เฮาบ่ได้เฮะ สิ่งที่เฮาฮู้คือสิ่งที่พ่อแม่พาเฮากินมาตั้งแต่น้อยนั่นล่ะ เฮารู้แล้วว่า อันนี้กินได้ อันนี้กินได้ อันนี้มันซื่อหยัง อันนี้มันซื่อหยัง ต้นไม้ใบหญ้าคือกันนะครับ ต้นนี้ซื่อว่าต้นนั่นต้นนี้ เอา ต้นนี้มันเป็นยานั่นตั๊ว ต้นนี้แก้นั่นแก้นี่ จั่งซี้ สมุนไพรใกล้ตัวจั่งซี้ เฮาก็เรียนรู้ มันจะซึมเข้าไปเองนะครับ
เพราะเพิ่นหาหน่อน่ะ หลายคนได้เป็นคือข้อยคือกัน
เป็นแบบใด
เป็นแบบคืออัน
บ่เห็น
บ่เห็นหน่อหั้นน่ะ
<laughs> อันนั้นก็คือช่วงที่ฝนตก ฝนตกแรงแล้วดินซุ่ม หน่อทางดินมันจะเกิดขึ้น ถ้าคนหาหลาย แสดงว่าอยู่บ้านเจ้าเนี่ย กอหน่อไม้มันบ่หลาย กอหน่อไม้บ่หลาย มันก็เลย ผู้ใดไปก็หาแต่หม่องเก่า หานำก้นกันนั่นล่ะ
หานำก้นกัน
เจ้ารู้บ่ว่า มีผู้หาไปก่อนเจ้า เจ้าก็ยังเห็นบางหน่อ
เห็น
แล้วบัดเจ้าหาไปแล้ว ผู้ที่มาหารุ่นเจ้าก็ยังเห็นอีกอยู่
ก็ยังเห็นอีกอยู่
นั่นแหละ
ขุดแต่หม่องเก่าหั้นแหละ ขุดไปเจ้าหาไปก่อน บัดนี้คนนำหลังก็มาหาหม่องเก่า เฮาขุดเฮาเคลียร์ล่ะ มันก็ยังได้คือเก่า
พรสวรรค์หรือความหมานของแต่ละคนบ่คือกัน โอ้ย พ่อข้อยเนี่ย หากินหมานครับ ลาวสิมัก
ถ้าเป็นผู้บ่หมานน่ะ ไปนำกันก็บ่หมานเด้ <laughs>
บ่หมาน บ่ได้ แต่ว่าพ่อข่อยนี่หมานอีหลี
มันก็ขึ้นกับดวงคนนำ การหากินน่ะ
อยู่ที่จุดสังเกต เอิ้นว่าจุดสังเกต มีจุดสังเกตต่างกัน คือจั่งไปยิงหนู ไปยิงบ่างยิงหยังจั่งซี้ พ่อมักชวนข่อยเด้ ตั้งแต่ตอนข่อยในช่วงบ้านใหญ่ล่ะ ไปพายย่ามพายหยังให้ลาว ซอยลาว ซอยถือของ ลางมื้อก็เอาหน้าเก้ง หน้าเก้งไป ลางมื้อก็เอาปืนแก๊ปไป ถ้าไปยามคืนเด้ เอาโคมที่ใส่แก๊สนะครับ มีสายยางขึ้นมา มาใส่หน้าหัวโคม แยง แยง มันก็เหลียว เหลียวนำลาวอยู่เด้ อยู่ใกล้กันส่ำข่อยส่ำเจ้านี่ เหลียวขึ้นไป เหลียวขึ้นไป ลาวก็เห็นแล้ว ลาวก็เล็งปืนใส่ ข่อยก็เหลียวเบิ่งอยู่ ลาวยิงอีหยัง ลาวเห็นอีหยัง
นั่นแหละ คน
ข่อยบ่เห็น แต่ว่าลาวเห็น แต่ว่าไอ้จุดที่อันนั้นก็คือคนที่มีไฟเนี่ย แยงไฟขึ้นไป มันจะจับหน้า จับตาสัตว์ เหลียวขึ้นไปเห็นตาแดงม่องๆ โลด ลาวเห็น แต่ว่าข่อยบ่เห็น เพราะว่าข่อยบ่ได้เป็นผู้ส่องไฟ ก็คือจุดโฟกัสมันไม่ใช่อยู่ที่เรา ตับนะครับ ตับก็หล่นปกโลดนะครับ ได้แล้วแนวกิน ก็ประมาณนี้ล่ะ แต่พอผมสิมีจุดบ่คือหมู่อยู่จุดหนึ่ง ไปหา ก็บ่แม่นหาได้เพื่อว่าหาได้หลายก็ซ่าง พอแล้ว บ่แม่นหาเอามาจนล้นจนเหลือ อ่ะ พอกินแล้วเมือ อันนี้คือพ่อของผมเด้ คือไปไต่อึ่งมาเนี่ย
จะเอาไว้เทื่อหน้า ไปหาอีก
ไปไต่อึ่ง รู้อยู่แล้วว่าอึ่งนี่มันออกปีละเทื่อ ผู้ลางคนนี่เว้ย เอากระต่าไปหาบเอา มาบ้าน เทใส่โอ่งใส่ไหใส่โอ่งไว้ ขึ้นไปเอาอีก อึ่งฮ้องโอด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  จับคู่กันจนขึ้นที่ก้นจอมปลวก ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย แล้วพ่อผมเอาเต็มของพ่อ เต็มของพ่อปะ หำเนี่ย เอ้า บ่ได้เอาไว้เพื่อไปค้าไปขาย คือเอาแค่มากิน เราจะมีความคิดอยู่ว่า ถ้าไปเอามาเบิดๆ แล้ว อ๋อ แล้วปีหน้าเฮาจะกินหยัง เอาไว้ให้มันเป็นออกแม่แพร่ลูก ให้มันเป็นพันธุ์ พ่อผมคิดจั่งซั้นเนี่ย
คน เอาไว้ปันหมู่ปันคู่กินแหน่ <laughs> ให้หมู่คู่หาแหน่
คือซุมื้อนี้แทบจะเบิดแล้ว อึ่งธรรมชาติหายไป แล้วก็ยังบางพื้นที่
ถ้าฝนตกมันก็ออก
มันออกปีละครั้ง
แต่กินหลายมันก็บ่ดีเด้
อึ่งนี่ต้องกินปีละครั้ง กินปีละแกงเดียวเท่านั้นล่ะ ถ้วยเดียว กินหลายก็เจ็บคิง ปวดหัว เมานะครับ อึ่ง
แม่น ถ้าผู้ใดอันเมาน่ะ กินแล้วมันก็เมาเนาะ
แม่น กินหลายมันก็เมา <coughs> ต้องเผื่อมื้อข้างหน้า พ่อข้อยเป็นคนแบบนั้น ข้อยก็เลยนี่ติดนิสัยเป็นเลือด ได้เลือดพ่อเด้ การหาเนี่ย คนอื่นบ่เห็นเราก็เห็น งึดอีหลี โอ้ย มื้อนี้คือบ่มีแนวกินเด้อเนาะ ขุดขี้เดือนจ๊อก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  ได้ ถืออ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนไป กำเบ็ดไป ไปเสียบเสียบเสียบข้างห้วย คราวเดียวยามขึ้นมา อ่ะ ได้แล้ว ได้กินแลงแล้ว เอาประมาณนั้นน่ะ อ้อ อันยามมา เอ้า ถือแห ถือแหน้อยๆดอก แหเราบ่ใหญ่ดอก แห 6 ศอก <laughs> แหน้อยๆ ส่ำแหปลาซิวนี่ล่ะ หมู่เขาเจ้านี่หว่าน คันไปหว่านแหนี่ เอ้ย ตากจนหลังแห้ง ถ้าจอบตั้งแต่ปลาใหญ่บ่อน ถ้าเดียวอยู่หั่น โอ้ย พ่อข้อยเลยบ่มีทาง ย่างไปย่างไป เอ้า ห่างปั๊บ ใส่แซด ห้าววับ เก็บล่ะ ได้เก็บเลยเด้ ใหญ่บ่น้อยก็ซ่าง ได้แล้ว หว่านแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด อ่ะ หมู่ ซุมหมู่นั่นบ่ทันได้ลงจักอันเทื่อก็มี แต่ว่าลาวได้พอกินล่ะ <laughs> ต่างหมู่เด้ครับ ลาวได้แล้วก็ ว่า พอกินแล้วเมือ อยู่จั่งซั้นล่ะ จั่งใด สำหรับกับข้าวมื้อนี้ เอ้า อันนั้นให้แน่ ว่ากินครั้งแรก มันมีความรู้สึกรสชาติเป็นแบบไหน จากสี่สัมผัส อันนี้เอิ้นว่าของธรรมชาติเนี่ย
เอาพื้นเรื่องกินแมงไม้นี่ข้อย มันกะ ข้อยบ่มักกินอยู่แล้ว
เจ้า หลังจากเจ้ากินเนี่ย บ่กี่คำเนี่ย จั่งซี้เนี่ย เจ้ามีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบไหน บ่เข้าใจความหมาย
บ่รู้
บ่เข้าใจความ
ข้อยก็บอกเลยว่าข้อยเรื่องกินแมงไม้นี่ข้อยบ่มัก
ก็บ่ฮู้ว่าบ่มักนั่นล่ะ กิน
ข้อยก็บ่รู้ว่ามันเป็นรสชาติแนวใด ข้อยก็ตอบบ่ได้
บ่รู้เลยครับ กินเข้าไป กินเข้าไปซื่อๆ ใช้ชีวิต เอาหายใจถิ่มไปซื่อๆ เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สบายดี